สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ โอ้ยแดดออก เดี๋ยวยายจะไปหาถ่ายดอกไม้ให้ดูนะคะ วันนี้กับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งมะรืนนี้ก็ <laughs> มะรืนนี้ก็ ฝนตกอีกแล้ว โอ้ตอนแรกยายว่าจะมา ยายว่าจะมาหาไข่อีสเตอร์นะเนี่ย แต่เห็นดอกไม้สวย เดี๋ยวอัปเดตดอกไม้ก่อน นี่ นี่ สวยไหมเอาดอกไม้สวยๆมาฝากอีกแล้วนี่ พี่เมินทำงาน พี่เมินทำงานขนฟืนของเขา แดดดี อากาศดี ไม่ไม่หนาววันนี้ วันนี้อากาศดีสุดๆเลย สูงสุด สิบสาม องศา สวยเนาะเพื่อนๆสวยเนาะ จริงๆยายจะมาหาไข่นะเนี่ย แต่เดี๋ยวค่อยหา อัปเดต อัปเดต อันนี้ก่อนแดดมันออกมันสวย เมื่อกี้ไม่แดดไม่ออกนะ เมื่อกี้ที่ยายออกมา ถามพี่มืนว่าซ่อนไข่แล้วยังเขาบอกว่าซ่อนแล้ว <laughs> ซ่อนแล้ว ไปก่อนนะ นี่ก็เริ่มนั่นแหละ รอลุ้นกัน ว่าจะติดบ้างหรือเปล่า เมื่อกี้ยายเดินผ่านมาเชอรี่อีกต้นหนึ่ง รู้สึกว่าจะต้องไปดูไกลๆ จะพูดก็กลัวมันยังไม่บาน ดอกเชอรี่นะ นี่ไง ดอกสีเหลืองยายที่ยายเล่าให้ฟัง เนี่ย มันเลื้อยไปตรงไหนมันก็ขึ้นเนี่ย แต่ว่าเนี่ย มันไม่เป็นพุ่มเนาะ เห็นไหม มันไม่เหมือนบ้านน้องชายแฟนยายเนาะ มัน มันดอกมันไม่เป็นพุ่ม ดอกมันมาเป็นอันเป็นอันนะนะ สวยไหม อืมอันนี้มันเป็นอย่างเงี้ยโอ้โห นี่ตรงนี้ นี่ไงรั้วยายตัดออก ต้องปีหน้าแหละถึงจะสวยนี่นะเห็นไหม มันยัง มัน มัน มันออกมาแต่มันยังไม่ออกดอกอืมอืมแดดออกออกด้วยเนี่ย มันมาตอมนะเนี่ย พวกนี้ต้องการให้มันไปตอมพวกดอกผลไม้นะ พวกผึ้งพวกอะไรเงี้ย มันจะได้ติดลูกเนาะอืมอันนี้ก็เริ่มไอ้นั่นแล้วนี่ เริ่มหมดละ เนี่ย นู่นดอกไอ้นู่นก็เริ่มใบมาแล้วดอกเริ่มหมดละเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ตรงนี้ยังสวยอยู่มันยังมันยังแบบว่ามันมีร่มนะ มันก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยโดนแดด ไอ้นี่เยอะนี่ดอกสีม่วงนี่ก็เยอะอยู่นะนี่ เต็มเลยนี่ เห็นไหมนี่ เต็มเลย เต็มเลยตรงนี้ นี่ผึ้งมาตอม ถ้าร้อนๆอุ่นๆอย่างนี้ผึ้งมา นี่ไง นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ค่อยสวย อืม หอมหอมมันนี่หอมเหมือนน้ำผึ้งเลยเพื่อนๆเลย นี่ ดอกนี้นะ ดูดิ ใบมันเริ่มมาแล้วใบมันก็จะเป็นสีนี้ต้นนี้นะ สีขาวก็กลิ่นเหมือนกันเดี๋ยวมารอลุ้นกันเพื่อนๆ จะติดลูกให้ยายได้ชิมไหมเนี่ย เดี๋ยวมารอลุ้นกัน ไม่ต้องไปเก็บที่ป่าเลยทีนี้ <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆอีกไม่นานเกินรอ เชอรี่ เดี๋ยวก็จะบานเต็มต้นนะ นี่ เห็นไหม เชอรี่ทั้งนั้นเลยนี่อีกไม่นานเกินรอ ถ้าแดดแดดอย่างนี้อาทิตย์หนึ่งเพื่อนๆขาวเต็มต้นแน่เลย นี่ มารอดูกันนะคะ อันนี้บลูเบอรี่ออกดอกแล้วนี่บลูเบอรี่นะคะ โอ้ยแดดสะท้อนไม่รู้มาไอ้นั่นหรือเปล่า อันนี้ก็ลูกแพรนะคะดอกลูกแพรอีกไม่นานเกินรอ เห็นไหม ดอกลูกแพร นี่อันนี้ก็เริ่มเหี่ยวแล้วเพื่อนๆนี่ เริ่มเหี่ยว อันนี้แอปเปิลนะคะดอกแอปเปิลนี่ ดอกแอปเปิลสวยนะจะออกติดสีชมพูชมพู เนาะ มาดูไอ้นี่เราเฮ้ยเป็นยังไงมั่งนี่ อู้ ออกดอกเยอะอยู่นะนี่ดู ไม่ได้ตกแต่งกิ่งมันดูดิแฟนยายจะตัดยายก็บอกไม่ต้องตัดเสียดายเสียดายเสียดาย ดอกลูกพีช ดูมันก็เลยโอ้โห ดอกดอกเยอะอยู่นะปีนี้ แต่ว่ารอลุ้นกันว่ามันจะติดเยอะแค่ไหน มันเจอหนาวไปแล้วอะเมื่อกี้ยายไปดูดอกมักโนเลียยายก็ มันคือมันกำลัง มันกำลังตูมตูมมาแบบนี้นะไม่ตูมเท่านี้หรอกทีนี้ มันเจอหนาวปุ๊บ มันไม่บานเลยมันมัน เขาเรียกว่ามันอะไรอะมันเออ มันช้ำมันช้ำเออ เนาะ อันนี้ เดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะโอ้ยถ้ามันไอ้นั่นหมดนะเพื่อนๆเอ้ย นู่นแอปริคอตนู่นเดี๋ยวไปข้างนู้นหน่อย อันนี้ไม่ต้องดูหรอกเนาะดูบ่อยแล้วพวกนี้ดอกไม้ มันเริ่มจะไม่สวยแล้ว ดูตรงนี้ก็เหมือนข้างหน้าเลย มัน ดอกไม่ค่อยเยอะ แต่ก็สวยนะเพื่อนๆนะสวยเนาะ โอ้ สวยเนาะเหลืองข้างหน้าเขียวข้างหลัง ถ่ายรูปสวยเนาะ โอ้ยพรุนสีเหลือง <laughs> ออกดอกอันเดียว ปีที่แล้วออกลูกเป็นสิบ ปีนี้ออกลูกอันเดียวเอ้ยดอกดอกอันเดียว <laughs> ไม่ได้กินหรอกปีนี้ อันนี้ล่ะ อันนี้ เอากิ่งนี้ไม่ค่อยออกดอกเลย แต่กิ่งนี้โอ้โหเพียบเลยนี่ กิ่งนี้ กิ่งนี้ไม่ค่อยออกดอก อ๋อ ใกล้จะออกอันนี้อันนี้ลูกแพรนะคะนี่ อันนี้ลูกแพร ดูดิมันช้ำนี่ มันช้ำ มันเจอนะเอ เจอติดลบ ลูกพีชต้นนี้โอ้ออกดอกเยอะอยู่นะ มารอลุ้นกัน นะ อันนี้แอปริคอต ยังไม่เคยติดลูกเลย ช้ำอีกแล้วนี่ ออกดอกมาก็ช้ำอีกแล้วนี่ ไม่ติดแล้วเมื่อนั้นปลูกปี ปีที่แล้ว ออกดอกมาหนึ่งดอก นี่อันนี้ ดูอันนี้ตาย อันนี้ต้นใหญ่ แอปริคอต ออกดอกเยอะอยู่นะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันมาอันนี้เชอรี่เปรี้ยว โอ้ยเดี๋ยวไปดูพรุนสีเหลืองกันดีกว่า พรุนสีเหลือง <laughs> พรุนสีเหลืองพูดผิด เชอรี่สีเหลือง นี่ ปีนี้โอ้ ติดลูกแน่เลยปีนี้นี่ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน เนาะ อากาศดีมากเลย วันนี้เป็นวันหยุด เงียบสนิทเลย ไปเดี๋ยวไปหาไข่กัน รูบาบยายเป็นไงเนาะรูบาบยาย จะได้กินหรือเปล่า อันนี้เคอเรนสีเหลืองเหมือนกันนะคะเนี่ย เฮ้ยจะออกดอกแล้วนี่ เคอเรน แดดไอ้นั่นอีกแล้วไปเพื่อน แดดร่มลมตกอีกแล้ว เนี่ยไปหาไข่อีสเตอร์กัน ดูสตรอเบอรี่ไม่ได้ทำความสะอาดเลย นี่ดอกไม้เพื่อนๆดูดอกไม้ <laughs> ดอกสวยนะเนี่ย สวนสตรอเบอรี่นะคะ แถวนี้สวนสตรอเบอรี่ ไป เพื่อน ฟันสิงโตก็ออกดอกแล้วเด้อนี่ เห็นไหม ออกดอกแล้ว เริ่มออกดอกกันแล้ว